อะไร มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมึงอะ
เพื่อนตกแมปเอ้า cutscene ขึ้นมาเฉย ไอ้เพิ่งรอดแล้วเพื่อนไม่อยู่ใต้ map แล้ว
เกมนี้ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะ ก็เนื้อหาของเกมก็คือฆ่าปีศาจแล้วออกจากที่นี่แค่นั้นแหละ ชีวิตไม่จำชีวิตไม่จำกัดชีวิตจำกัดอยู่ที่สามชีวิต
อ่าไปเออ
เอาเป็นมือว่างยังไงนี่
เอ้ย
โอ้ยเป็นภาษาไทยดูยากจัง โอ้ shit
ด่านนี้เป็นด่าน Backroom นะ
ผมมองไม่เห็นเลยเปิดแสงเลย
กด F อะไฟฉาย
เพื่อนจะวางผนังอะวางไงอะ
วาง ที่ขวา
อ๋อ
โอ
ที่ข้วา
อุ้ยแหลกแหลกแหลกเอาเอา เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เพื่อนได้ยินเสียงเดินใคร
ยังไม่มาผียังไม่มาผีมาตอนกลางคืนนี้ ไม่เรียกว่าตอนกลางคืนไม่ได้หรอกต้องเรียกว่าตอนไฟดับไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะกูรู้สึกคุ้นๆกับเกมว่ะ เหมือนว่ากูเคยดูช่องไหนมาเฮสักอย่างหนึ่ง
เดินมาทั่วแล้วกูยังไม่เจออาหารเลยอ่ะ
ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรวะ
ประตูของเพื่อน เพื่อนวางผิดที่
Play it play it เล่นมาไม่เอา
เพิ่งวิ่งวิ่งมาเพิ่งลืมไหม ว้าวที่เพื่อนสร้างอยู่ไหน
โอ้บอลโคตรขี้ลืม
กูได้อะไรก็ไม่รู้
ก็มันมืดอ่ะ
กูได้กาแฟ
เกมนี้มีค่าน้ำมีค่าอาหารนะถ้าค่าใดค่าหนึ่งอ่ะมันหมดมึงตายเลยนะกูบอกแค่นั้นแหละ มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เออกูหามึงไม่เจอเนี่ยไอเซน
มึงกดทีดิ
ทีอ่ะ
ส่งเสียงเลยอ่ะ อ้าว
โอ้ shit เพื่อนยังไม่สร้างอะไรเลย
กูยังไม่สร้างเหมือนกัน
เชี่ยมืดแล้ว
อย่าบอกนะมันพัง
วิธีดูว่ามันมาหรือยังเว้ยมันจะมีเสียง
เฮ้ยบอส
หัวใจอ่ะ
อย่าบอกนะมันพังได้ด้วยอ่ะ
เสียงหัวใจเต้นเมื่อไหร่
เอ้ยกาแฟไม่ไอ้นม
เปิดเพลงไม่ได้หมายความว่าไงวะ นี่ไงอาหาร กระป๋องนี่
เฮ้ย
ต้องเก็บไว้หน่อย
ซอมบี้
ซอมเบซอมเบ
ซอมบี้
ซอมเบเอเอ
งวดหนาม
วาซีโยเฮ
อ๋อมึงวาง alarm เหรอว่าแต่ทำไมไอ้บอลกูเห็นไอ้บอลอยู่ในนั้นวะ
ก็เพิ่งแอบเข้ามาไง
อ๋อไอ้บอลสร้างไอ้กำแพง
ก็อยู่ห้องคนเดียว
สร้างกำแพงปิดตัวเองไอ้เหี้ย
เลือกเกม
เฮ้ยเสียง กูไปละ
เจ๊จะไป
อะ
หาเว้ยเหรอไม่โอ้ยจะไปกดตังค์ เรากดด้วยไหม เฮ้ย เฮ้ย กล้าอยู่ไหมนี่อยู่กับเซน นี่เซนมา อยู่กับกล้าอยู่กับเซนไหม ได้อยู่มั้งไม่มีอยู่ มาตีบ้านเพื่อน เอ้ย โอ้โห
ขอให้โชคดีนะ
มือมันติดกำแพงเพื่อน มาดีกำแพงมีสองชั้นนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่าเข้ามานะ
ตัวมันหาย
ตัวมันอยู่ที่ไอบอลอ่ะแต่มึงเห็นป่ะ ไอ alarm อ่ะที่มันขึ้นว่า alarm อ่ะมันอยู่ตรงนั้นเลยเว้ย
เฮ้ย มันกัดเพื่อนแล้ว
มันตายแล้วเหรอ มันตายแล้วเหรอ
ไม่บอลโดนทีเดียวไม่ตายบอลถ้าบอลโดนบอลวิ่งต่อได้ แต่บอลโดน
นั่นไงบอลเด้งแล้ว
เพื่อนไม่รู้ไงว่าต้องวิ่ง
จริงๆมันโดนทีเดียวไม่ตายนะบอล
ก็เพื่อนไม่รู้ไง โอ้ยตูดเงางาม
<laughs> ตูดเงางามจริง เฮ้ยไปแล้ว
อ๋อไอ้กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วคือไอ้เหี้ยนั่นมันตาบอดเว้ย
เอ้า
เราคืออย่าส่งเสียงใช่ไหม
เราอย่าไปเหยียบน้ำดำๆอ่ะอย่าไปเหยียบเด็ดขาดเลยเว้ย
โอ้โหกูว่าแล้วทำไมกูโดนเหยียบตลอดเลย
ไอ้เพื่อนก็ยืนนิ่งๆนะ เฮ้ยเพื่อนตื่น
เฮ้ยมันเห็นกูไอ้เหี้ยมันเห็นกู
เมื่อกี้นี่มัน ไม่รู้ใครวางเครื่องไอ้นั่นไงเครื่องแบบว่าเครื่องจับสัญญาณว่ามีตัวอะไรมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้โห เชี่ยแล้ว
มันเขียนว่ามันมองกู what the fuck
ไม่ชอบเลยเน็ตไม่ดีมันทำไป
มันคือว่า
แหลกทุกอย่างเลยอ่ะ
I saw you
โอ้มันแหลกจริงอ่ะ
เออพอเน็ตไม่ดีมันแหลก
โอ้ย
เนี่ย คอมแรงแค่ไหนเจอเน็ตเข้าไป เน็ต
ตาย
ทู
ไอ้บอลหนีบอลหนีบอลบอล
เออ มันไม่ได้ยินไม่ใช่เออเพื่อนยืนนิ่งๆไม่ได้เออ
ไม่ได้ไม่ได้มันตาบอดก็จริงนะเว้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบมึงเห็นป่ะมันจะมีรูปสัญลักษณ์รูปตาขึ้นอยู่อ่ะ
เห็นได้
ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงเมื่อไหร่แปลว่ามันเห็นมึงเว้ย
โอ้เช็ด
ถึงจะคลานไปแต่เดินไปได้เปล่าวะ
เดินได้วิ่งก็ได้เอ้ยมันมองกูไอ้เหี้ย
แอบมองอยู่นะจ๊ะ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ถามมันดูว่ามีใจให้หรือเปล่า
เอ้ยมีใจหรือเปล่าหนุ่ม
ตอนเพื่อนตายเพื่อนเห็นแต่ตูด
อ้าวเจอไอ้ท็อปอันนี้ก็ล่อใส่เลย
อ้าวไอ้นี่
เอ้ยเหี้ย
เพื่อนไม่ดีเพื่อนไม่ดี ทำไมมันถึงเห็นเพื่อนได้อะ
อ้าวไอ้บอลล่อใส่บอลต่อเลย
ไม่มันอยู่ที่กู
วาย
อุ้ยเหี้ย
ระดับไฟ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไฟดับไฟดับตอนนี้ไม่มีไฟแล้วไฟดับ
ก็
เราต้องไปปั่นไฟเว้ย
มาตีห้องเพื่อนอีกแล้ว
เอ้าดีดิ
ไม่ดีดิ
แปลว่ามันไม่ได้ไล่เราอยู่เรา
มันเห็นคุณ
ต้องไปปั่นไฟ
อุ้ยเหี้ยเจ็บแม่ตกใจหมด อาราวอาราวอาราวอยู่ไหนวะ
เอาไม่ต้องปั่นละไฟมันติดละไม่ต้องปั่นอะไรเงี้ย ต้องหาห้องที่มีอาหารด่วนๆและอาหารมันจะหมด กด Q drop นะถ้าสมมติของเต็มอ่ะกด spacebar ดูคราฟของได้ดูของในตัวได้
นี่คือเรา ชิวๆกันอยู่ใช่ไหมนี่
ตกใจหมด อะไรอันนี้มันคืออะไรวะไอเอเวอ
อืม ทุกวันที่สองเอง
ทำไมมีแววเหมือนว่าเพิ่งจะหลุดตอนนี้มือเพิ่งค้างอยู่ เหมือนจะหลับแต่กลับมาได้
มึงหาห้องอาหารก่อนแต่ถ้าไม่มีอาหารตอนนี้จะตายเอานะ
เฮ้ย อะไรน่ะ
item
โอ้โห
loot box
มึงเหยียบแล้วมีเสียงด้วยไอ้ฟัตฟัก
ก็ให้มันมีไปเถอะตอนเนี้ยมันมีไปก็ไม่เป็นไรหรอก
ลวดหนามนี่วางยังไงอะ
ไม่มีอะ
นี่มือเพิ่งค้างเนี่ยมือเพิ่งค้างถือเป็นลวดหนามตลอดทั้งที่เพิ่งกดอาหารนะ
ที่ขวาที่ขวา
เอ้ยเน็ตช้าโอเค ไม่โวยวายอะโวยวายเน็ตดีกว่า
<laughs> โวยวาย
หน้ากากนี่ใส่
การเผาด้วย
อ๋อนี่คือเวลาเหรอ
ไงอะ
อ๋อก็กด spacebar ไงกดที่หน้ากากแล้วกดที่หัวเราอะ
อ๋อ โอเค อันนี้คือกระป๋องเออกูว่าแล้ว
ตรงห้องตรงหัว
เนี่ยกระป๋องอันนี้ใช่ป่ะอันนี้กระป๋องใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
โอเค
อุ้ยเท่เท่เท่
ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วนะ เราต้องหาห้องสักห้องหนึ่งอ่ะเป็น ห้องจุดที่เราจะไว้สำหรับรวมตัวกันได้อะ ท็อปเรามาหาห้องสักห้องเดี๋ยวาท็อป
หาห้องซ่อนเหรอ
ซ่อนเฮียอะไรเกมที่มันซ่อนไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
กูหมายถึงหาห้องแบบ
มันมีให้ซ่อนไง
3 PM แล้ว3
มันซ่อนไม่ได้เพื่อน
PM
กูซ่อนได้
แม่งมัน
แล้ว
มันเขียนว่าไฮแล้วก็กูก็ลุกลุกนอนอ่ะ
แล้วท็อปเมื่อกี้เพิ่งเห็นท็อปไม่ใช่เหรอ อ๋อเซน
เออเมื่อกี้แล้วมึงหลบหนีไปทำไมวะ
ไม่เพื่อนไม่ได้เห็นท็อปดิเพื่อนเห็นเซนดิ
เอ้า
อ้าวโอ้โหทุกคนวิ่งอยู่กับที่
แล้วกูเห็นใคร เอา What the fuck
เอาเซนหาย
ตามอยู่นะเฮ้ยเจอแสง
เจอแล้ว
อันนี้อันเนี้ยเจอละ
4 PM แล้ว
เจอทั้งสามคนเลย
ไปรีบสร้างกันดีกว่า
เอ้ย
สี่แล้วเหรอ
เรา นำเลยเพื่อนจะตามช้าหน่อยเป็นเพราะเพื่อนไม่เห็นทุกคน
คนคือกูว่า
สร้างตรงนี้เหรอ นี้เพื่อนมีเตียงอ่ะเตียงวางไว้ไหนดี
โอ้ย น้ำ
เอ้า ทุกคนไม่ได้สร้างตรงนี้เหรอ
ไว้นี่
เพิ่งวางกำแพงเรียบร้อยเลยนะ
โอ้ย ไอ้กูเจอกระป๋องโอ้โหรวยเลยกูกระป๋องรวย
มันไกลแล้ว
4 ทุ่มแล้วจะเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนเดี๋ยวไฟน่าจะดับแล้ว
เข้าใจกับเพื่อนผิดเพื่อนสร้างบ้านจะเสร็จแล้ว
เอ้ยต้องเก็บน้ำไปก่อนแล้วกัน
โอ้เพื่อนอยากรู้มากว่าเพื่อนเก็บของมาเท่าไหร่นี่เพื่อนสร้างไปเยอะมากยังของยังไม่หมดเลย โอ้ย
มืดแล้วมืดแล มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มึงเตรียมตัวหรือยัง
กูเตรียมปืนแล้ว
ใครมาสร้างปิดตัวเองเอาวะเฮ้ย
เหี้ยโผล่ต่อหน้ากูเลย
มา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 
เพื่อนมีประตูอยู่นะ
อ้าวอ๋อเราไปซ่อมสิวะ
ใครไปซ่อมวะ
เพื่อนมีประตูฝั่งหนึ่ง
ก็ต้องไปอ่ะต้องไปสักไป
เฮ้ย
เราต้องทุกคนอ่ะต้องช่วยกันไปซ่อมเว้ยต้องรีบซ่อมด้วยแหละ
เฮ้ยมันเห็นกู
ไม่มาเห็นกูเหมือนกัน
ว่าแต่รีกระสุนยังไงวะ
โอ้ย ประตูปิดไม่ได
ห้อง generator อยู่นู่น้ ไอบอลไปห้อง generator ก่อนบอลค่อยว่ากันเรื่องประตูปิดไม่ได้อะไรนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋ออย่าเหยียบสีดำเหยียบสีดำคือไม่ว่าเราจะอยู่ไม่เหยียบสีดำอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่ไหนมันจะเห็นเราเว้ยถ้าเราเหยียบสีดำอ่ะ
มันใช้ไฟฟ้า โอ้เพื่อน เน็ตช้าๆมาซ่อมไฟ ดูไม่ออกเลยว่าซ่อมเสร็จตอนไหน
ไม่ซ่อมไฟกดแค่ E ครั้งเดียวนี่มันก็รอ
ของเพื่อนมันค้างไง
ก็สีเขียวเต็มเมื่อไหร่ก็ซ่อมเสร็จเมื่อนั้น
เลยไม่รู้ว่าซ่อมตอนไหน เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นออกเขียวแล้ว
มาซ่อมแล้วไง เสร็จแล้ว
ทำไมเห็นกูวะเฮ้ย
นั่นแหละ มันนั่นแหละ
ช่วยด้วยแม่จ๋า
อะไรอ่ะ มันดับอีกแล้วเหรอหรือว่ามันติดเพื่อนไม่เข้าใจ
ติดติดแล้วติดแล้วติดแล้วมันเป็นไฟอันนั้นมันเป็นไฟอีกแบบนึงคนละไฟกันไม่เป็นไรหรอก
กู
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งมี stamina ตัว
เฮ้ยบุก
โอ้โหปิดไฟมืดเลย
มันบุกบ้านเพื่อนแล้ว
มันมีให้
ก็ไปซ่อม
reload กระสุนเหรอวะ
ก็ต้องคราฟกระสุนไง
อ่ะแป๊บแป๊บหนึ่งนะหากระสุนแป๊บ
ว้า ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
แม่งของเต็ม
อืมกระสุนหนึ่งแม็กเท่ากับหนึ่งช่องเว้ย
นี่บ้านใครอ๋อ
กินน้ำก่อนเลย โกกโกกโกก
ดูอะไรก็มีไทเทเนียมเท่าไหร่วะ อ่า เดี๋ยวกูคราฟเครื่องปั๊มน้ำให้สักอัน แล้วกันนะ
ที่กูยิงไปนี่กูยิงไม่โดนเลยใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ แล้วมันฮิว
ว้า
ไม่รู้เว้ย
เองได้วะ
ตกใจ เพื่อนเพื่อนเนี่ยวิ่ง ไม่นะ อย่าเข้ามา
วางไว้ตรงนี้แหละเครื่องปั๊ม
เอ้ยอย่าเข้าใกล้นะมันอันตรายเฮ้ย อาราวมาอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
แต่ถ้าอารามไปอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละ
กูแอบเลย เฮ้ยมันอยู่
มาแล้วไอ้ท็อปมาแล้ว
มาได้ไง
โอ้ตัวโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย เจอกันนะยืนกาแฟแล้วกูวิ่งเลยไอ้เหี้ยกาแฟแม่งมีพลังวิ่งเร็วมากไปละ
กูแดกด้วยคน
วิ่ง
แม่งคือความมืดแม่งมองยากชิบหายอะแบบว่า กราฟิกกูไม่ดีอะ อาราว
อาราฟ แจ้งเตือนรัวๆ
วิธีสู้กับผีมันต้องใช้อะไรอ่ะ
ปืน
ปืน
โอ้โห ก็ไม่มีปืนนะดิ
ไอ้เหี้ยกูบอกว่าปืน
แล้วลวดหนามนี่วางยังไงอ่ะ ไอ้ยะ
ที่ขวาไงที่ขวามันก็วางให้แล้ว
ที่ขวาไง เออว่ะ
ไม่เห็นวางได้ เน็ตเพื่อนช้า
เอ้ย เราช้าเหมือนกันแต่เพราะว่ามันกากไอ้กราฟิก เออ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ ตัวใหม่เหรอ
ไม่ใช่ disaster alert มันบอกว่าเป็นภัยพิบัติตอนกลางคืนของวันเนี้ยที่จะถึงเนี่ยถ้าถึงภัยพิบัติเมื่อไหร่อ่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละจะโผล่มามันขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ ก็คือเราต้องรีบไปเตรียมตัว
เฮ้ย
ใช่ไหม
แจ้งปฏิบัติ
อืม
โอ้ยแมงมุมน่าเกลียด
ภัยพิบัติระดับมหา เอ้ยไอเส้นเข้า
ก็คือจะ แมงมุม
ของกินเยอะมากเลย
แค่แครอทก็เยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกูไปฟาร์มของก่อนเอ้าทำไมวันตายอ่ะเอาบอลหิวตายแน่เลย
อ๋อหิวน้ำ
วันหิวตาย
เพื่อไม่มีน้ำ
นั่นแหละ
ลืมเลย
ปูมัน craft ได้ spacebar แล้วก็ crafting แล้วก็หมวดหมู่เป็น generator ไอ้บ้า
แต่โชคดีเพื่อมีเตียง
ตอนนี้09โอ้เวลาเยอะไอ้เนี่ยเกี่ยวของกัน ไม่ดีกว่า
เอ้ย
ไม่ตรง นี้เอ้ยไม่ดิ หรือวางไว้ตรงนี้อ๋อตรงนี้เดียว
ครับลูซี่แอมมอ
โอเค
ไอตรงนี้มันไอนี่ดอกเหรอก็อะไร
อะไรอ่ะอันนี้น้ำไงเครื่องปั๊มน้ำจะกินก็กินได้ถ้าน้ำมันจะหมด
อ๋อ เอ้ยเข็มทิศมองเห็น ไอบอลได้
แยกกันเหรอ ที่เห็นตอนเล่นกับ
เฮ้ยบอลเปิดประตูเปิดประตู
เพื่อนกูมันไม่ได้แยกนะ
แป๊บหนึ่ง
นี่สินะฐานทัพของพวกเราอะ
น่า
ฐานทัพเกย์
เวลาเพื่อนตายเพื่อนก็มาเกิดเนี่ย
อันนี้น่าจะกล่องใส่ของแน่นอน
ว่าแต่เมื่อกี้ตอนกลางคืนมันเกิดต่อหน้ามึงเลยใช่ไหมตอนกลางคืนนะ
ไอ้คืนที่สองแม่งเกิดต่อหน้าเลยไอ้เซนเอ้ย
เออแปลว่ามันเกิดตรงนั้นแหละเว้ยเพราะมันจะเกิดที่เดียวตลอดเว้ย ตอนนี้ระหว่างนั้นนะมึงเก็บของเลยเก็บของหาเดี๋ยวเราได้คราฟของระหว่างหนีแน่นอนเว้ย ถ้าใครมันใช้ซาว
เอาของบอลเหรอ
ระดับพลังงาน
เฮ้ยเครื่องอันนี้ไปนั่นเลยวะ ไป ไปก่อนที่ว่าเดี๋ยวมันก็ก่อนที่มันจะเกิด ดูเวลาก่อน
มาทำอะ ท็อป
มันใกล้จะเสร็จแล้วบอลใกล้จะเสร็จแล้ว
ประตู รู้วิธีปิดใช่ไหม
หืม
เสร็จแล้วบอลเสร็จแล้วออกมาเลย
รู้รู้รู้
เอ้ยเพิ่งวิ่งมาแล้วมันเกิดมาแล้วท็อป
ไอ้เหี้ย ปิดปิด ไปไอ้เหี้ยปิดสิวะ
เน็ตเพื่อนไม่ดี
กูกดแล้วกูกดแล้ว กูหิวข้าวแดกก่อน งอมงอมงอม ให้กูต้องขวาใช่ป่าวะ
เพื่อนเอาเรดาร์ตรวจจับก่อน ไม่ได้อยู่แถวนี้
มองด้วยมองด้วยมองไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย เริ่มดังเริ่มดัง เริ่มดังทีนี่เห็นไหมท็อปเห็นจอนี้ไหม
ปีด ปิดเสียง
น่าดูเลย
อ๋อ
มันจะมาตอนไหน
ปื๊บปื๊บ แต่ว่ามันโดนรั้วมันเจ็บประมาณ1,000แล้วนะ
อืมฮึ
โอ้ย ลืมกินน้ำ
เอ้ยน้าเพิ่งหิว43ต้องรีบหาของกินตอนกลางวัน
อืม เรดาร์กูตรวจจับ ตรงสิ่งอันตราย ข้างหน้ากูใช่ไหม อ่ะเดินออกไปละ มันไม่รู้ว่ากูอยู่ตรงนี้อะดิ
ของเราดังปกติไม่มีปัญหา
เฮ้ยบอลหิวข้าวหรือเปล่า
เพื่อนไม่มีข้าวเลยสักอย่างตอนนี้ มีแต่ยา
เฮ้ยไอ้บอล
อืม
ไอ้บอลทำไมทางนี้มันเข้าได้วะไอ้เหี้ย
เอ้า ซ่อมดี
เอา
เพื่อนไม่มีโลหะ
เอาเลย
ซ่อมเลยท็อป
กดยังไง
ตัวจีไง
กดจีแล้วไง
เลือกหมายเลขหนึ่งอย่าคลิกขวา ไอ้นั่นก็ได้
เกือบไป
เฮ้ยเพื่อนต้
เกือบไป
องใช้ให้แยกไปที่อื่น
ไอสัตว์เรียกไปที่อื่นเรียกไปที่กูอะสิไอ้เหี้ย
จะรู้ว่าเซนอยู่ไหนก็อยู่กันแค่สองคนนะท็อป เพิ่งยังไม่เจอเซนไง
อืม
ดีนะเรียกมาที่กูก็ได้เพราะว่ากูจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ
เพื่อนจะรู้ว่าอยู่ไหนไม่รู้
กู มีเข็มทิศอยู่กูรู้ว่าไอเซนมันอยู่ไหน
เพื่อนไม่รู้เซนอยู่ไหนนี่
เราเห็นอยู่เนี่ยเซนกำลังอยู่ทางโน้น
มันเป็นตารางเยอะมากตารางให้กดอ่ะแล้วเพื่อนไม่รู้ว่าตำแหน่งอยู่ไหนเพื่อนเลยกดไปให้อยู่มุมแมป
ให้กูปี๊บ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  เออว่ะเขาเปลี่ยนมันเป็นวันที่24ว่ะไอ้ลงทะเบียน
ได้นะ เวลาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ย
โคตรอึดอัดอ่ะ
ไม่รู้เวลาเท่าไหร่
เวลาเหรอเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ตอนนี้เวลา 04:16
ดูยังไงวะ
กูมีนาฬิกาโทษทีแล้วกันนะ
มันต้องมีนากาเพื่อนก็มีนะ
อืม
อ๋อ 4:25 4:28โอเค
เรดาร์มันชัดเจนมาก
อันไหนวะอันไหนนาฬิกา
มันวิ่งอยู่แต่แถวเนี้ยวิ่งซ้ายวิ่งขวามันอยู่ไหนวะเนี่ย
เพื่อนแยกให้ติดมุมอยู่
อ๋อโทรศัพท์นี่
เพิ่งกดรัวๆเลยนี่ แล้วเสียงมันจะพูดประมาณว่าบอสชิงกันนะกูดูเลย เฮ้ยเฮ้ยท็อปเจอตำแหน่งซ้ายบน
สายบน
มันหายไปแล้ว
ทำไมกูไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไม่มันมาเว็บเดียวมันมาเว็บเดียว
กูเห็นแค่นี้ อ๋อ
ซ้ายมุมของเรดาร์ซ้ายมุมบน
เราจะหิวตายเพราะไอ้นี่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยรีบเสร็จสักทีอ่ะ
เป็นไงบ้างแล้วตอนนี้
โอ้ย
จะไปหาข้าวกิน
กูเด็กกาแฟ
5:26แล้ว 5:26แล้ว
ตี 5
อีกนิดเดียว
ไป เอาไปเข้ากล่อง กูมีเยอะเหี้ย กูไปเข้ากล่องเยอะ
กดให้หมดกด
มันก็ drop ให้บอลดิ
บอลไม่เอาเหรอเข้ากล่อง เรา drop ของไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเก็บ เพื่อนช้า เฮ้ย
ไฟติดเลย
รอดได้ใช่ไหม
เอาแล้วใช่ปะ
ก็รอ
เผาเดิม
แครอทนี่ของใครอ่ะ
ของเซน
ของเราเนี่ยกินไปเลยเรามันเป็นเครื่องปั๊มแครอทอัตโนมัติอ่ะมันปั๊มได้เยอะจะตาย
โอ้โหของเยอะกว่าเดิม
โอ้กับดักเต็มเลยเว้ย ไม่รู้จะฆ่ามันตายได้ไหมนะแต่กูอยากให้มันตายมากเลยเว้ยเดี๋ยวแบบพวกมึงมารวมกันตรงกลางเลยเว้ย
บ้านเพื่อนถูกทิ้งอยู่นี่
<laughs> ถูกทิ้งร้าง
มันไปถอดมาได้ไหมอ่ะพวกกับดักอ่ะ
ถอดใจ
ขึ้นถอนไประวังระวังเลย
เหยียบก็
อืม
ใช้กูปืนเนี่ย ไอ้ยาเน็ตเพื่อนยิงช้าอยู่
กูพร้อมเลย
ชาตินี้คงยิงโดน
ยิง
มาปะ
เอาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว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 
เฮ้ยสองตัวเลยอ่ะ
ยิงเลยยิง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 
ยิงอยู่
ขอแสดงความเสียใจด้วยเพื่อเห็นทุกคนบิน
ชิบหายแล้ว reload อยู่ reload อยู่
เอามันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันคาบ
อยู่ที่กู
เพื่อนไป
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่นะ
มึงรอดมาเล่นตรงกลางเลยตรงกลางมีกับดักตั้งเยอะไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้โห สภาพหน้ามันน่ากินมาก นี่เพื่อนยังไม่ขุดจังมันอีกเหรอ
เฮ้ยกระสุนหมดเหรอวะ
เออมันตายแล้วมันตายแล้วออกเลย
เฮ้ย
โอ้
เอ้ย งงเลยทำไมพวกเราชนะก่อนวะ
ง่ายจะตายอ่ะโหมด easy เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนงงคลิปไปท็อปมาดูที่เพื่อนกันนะท็อปจะได้สงสัยยิ่งกว่าว่า ชนะได้ยังไง เพื่อนยังโดนคาบอยู่เลยเนี่ย
ชนะได้ยังไงวะ
นี่เพื่อนยังโดนคาบอยู่เลยนี่ มันคาบไปไหนเออมันคาบไปไหนไม่รู้
เอาบอลโดนฆ่าเหรอ ฆ่าไปอยู่ในปาก
ไอตัวแมงมุมอ่ะแม่ไม่ได้อยู่ในปาก แบบเหมือนเพิ่งกอกหัวมันไปอ่ะแบบว่าขอไปด้วยนะ
เอ้ามึงโดนแมงมุมเหรอ
เออแมงมุม
ออกไงอ่ะหรือสักตัวหรือตัวแล้ววิ่งหาทางออกได้
ไงกู teleport ไปแล้ววะ
คุณตายคุณมีสองชีวิตที่เหลือ
แล้วก็วิ่งไปทางออกเลยเว้ยเพราะมันตายไปแล้ว
แล้วกู แล้วกูบินหายไปไหนวะเนี่ยกูไปอยู่ไหนเนี่ย เอ้าไอ้เชี่ยกูหลุด <laughs> กูเผลอไปกดอะไรไม่รู้
มันเกมมันจบไงออกเกมปุ๊บมันก็มากลับมาหน้าล็อบบี้ละ นี่กูมีเหรียญฟรีอยู่60เหรอ
เฮ้ย
กูที่เรียนรู้อะไรได้บ้าง
ไอ้เชี่ย
เพื่อนได้25 ได้4 25